สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆค่ะพี่ๆ วันนี้พาเจ้าหนูน้อยมินนี่น่ารักมาเดินเล่นค่ะ อาบน้ำมาด้วยชุดอาบน้ำค่ะวันนี้ ชุดอาบน้ำก็จะเซ็กซี่หน่อยเนาะพี่ๆค่ะ ตามสไตล์ ทูพีซ นะคะ นี่ อาบน้ำมาแล้วตัวก็จะดำเมี่ยมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ตัวก็จะดำเมี่ยมแบบนี้เลยนะคะ นี่คือผิวจริงๆนะคะ ผิวจริงๆ จะประมาณนี้เลยค่ะอ่าฮะ เราดูมุมกว้างกันสักหน่อยนะคะ ตอนนี้ ฟ้ามืดครึ้มมากเลยอะ กินต้นกระถินก่อน แม่จ๋าขอกินต้นกระถินหน้าบ้านก่อนจ้า ยอดกำลังสวยเลยเพราะว่า เอ่อฝนตกนะคะ โชว์ก้นพี่ๆด้วย เขาเรียกว่าฟิลโชว์บั้นท้ายนะคะ อ่ะให้รถไปก่อน อ่ะให้รถไปก่อนน้องนางให้รถไปก่อนนะ โอเคมาลูกมา มาเลย เดินเล่นด้วยกันยามเย็นๆค่ะพี่ๆฝนจะตกวันนี้ก็จะไม่ได้เดินไกลนะคะฟ้าก็มืดไล่เรามาแล้วแต่อยากพาน้องนางเขามาเดินเล่นค่ะ เอาอะไรลูกเอากล้วยกับพ่อจ๋าไหม <laughs> โอ้โหอยากกินค่ะ โอ้ยนั่นไงเห็นกล้วยแล้วขาอ่อนเลยนะคะ เป็นสไตล์ของเขาเลยนะคะเวลาเห็นกล้วยนี่ขาจะอ่อนทันทีเลยนะคะ มา <laughs> ทำอะไรทำอะไรโอ้ <laughs> ท่าอะไรเนี่ย น่ารักก็ไม่ใช่นะแบบเนี้ยโอ้ดูดู ดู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 ค่ะดูค่ะดูค่ะ โอ้โหหนูอยากกินกล้วยค่ะพ่อจ๋า มาลูกมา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  เดินเล่นกันดีกว่าพวกเรา ถ้าไม่ได้พาเขาเดินตอนเช้าก็จะพาเขาเดินตอนเย็นค่ะพี่ๆอืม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 เอาท่าอะไรเนี่ย โอ้ยหนอ ต้นหม่อนกินไม่เป็นดอกลูกมามาเราไปเดินเล่นดีกว่า เราไปเดินเล่นดีกว่า แวะเวียนทุกจุดค่ะพี่ๆอยากรู้ทุกจุดนะคะ มาเลยมาเลย
บนสูงบนสูง บนสูง
โอ้บนสูงโชว์จะตูบอย่าไปชนเขานะ เอ้ย ดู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  เอ้ยเนาะ มาลูกมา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 
ทำไมสิริสลิงอย่างนี้ลูก
<laughs> ตาแป๊วแววเดินเที่ยวค่ะ ก็จะใช้ระยะเวลาในการเดินประมาณสามชั่วโมงนะคะหนึ่งร้อยเมตรค่ะ หนีกล้วยไม่พ้นเลย ไม่อยากจะกินหรอกนะคะพ่อขา อืมป่ะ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  มาเลยมาเลย ดู ฟ้ามืดข้างหลังค่ะวันไหนตาแป๋วจะเดินตอนเย็นนี่ทำไม จึงเป็นแบบนี้นี่ อ่าจอดก่อน ไปได้เลยค่ะ อ่าฮะ เอ็นดูกระโปรงมาก ตุกปุกมากเลยนะคะพี่ๆอ่าอันนี้เป็นชุดว่ายน้ำนะคะชุดว่ายน้ำค่ะก็เลยจะเซ็กซี่แบบว่าเบาๆเนาะอ่า รับบทเป็นสาวเซ็กซี่นะคะวันนี้ มา โบก็น่ารักจริงๆเลย อ๋อ จะผอมไหมเนี่ยกินกล้วยตลอดทางเนี่ย <laughs> มาเดินออกกำลังกายจะผอมไหมเนาะ
กลับบ้านคืนมาลูก
เดินเที่ยวให้เขาคุ้นชินนะคะคุ้นชินกับ
น้องอยากกลับบ้านเลยยังลูก
ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะคนไม่ว่าจะน้องตูบ เป็ดไก่นะคะให้เขาได้รู้ เรียนรู้นะคะพี่ๆ พอยัง
บ้านเราไปหาเล่นกับพ่อเสนดีกว่าลูก
<laughs> ไปไหม ไปไหมเอาทำไมถอยรถกลับเร็วจัง โอ้ เอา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 ถอยรถกลับก็กลับ ด้วยความที่ฝนย้อยมาด้วยแหละค่ะพี่ๆ
เด็กอ้วนเขาไม่เดินไกลนะ
อืมเด็กอ้วนเขาไม่เดินไกล เดินแค่นี้กล้วยประมาณสามเครือค่ะพี่ๆ ไม่ไม่ไม่ตรงนี้เขาได้ต้นโพไงตาอ้วนนั่นไงต้นโพ เขาเคยได้กินตรงนี้มีต้นโพค่ะพี่ๆเดี๋ยวน้องนิกซูมให้ดูนะคะ ว่ามีจริงๆนี่ค่ะพี่ๆต้นโพค่ะ
อืมเอาเดี๋ยวเดือนรีโว
<laughs> ไป <laughs> โอ้โหคุณย่าได้ ย่ามาอย่างสวยเลย แย่งพี่วัวคุณย่ากินละ <laughs> ไป <laughs> คนสวยเขาไม่เดินเยอะค่ะเดี๋ยวผอม ชุดไหนก็แน่นนะคะพี่ๆ <laughs> แน่นดึบนะคะแม่ปุ้มทำแบบ free size มาให้ก็เอาไม่อยู่แล้วค่ะ <laughs> เอาอะไรเอากล้วยไหม ไม่เอาเนาะมันตกแล้วเดี๋ยวเขาไปกินอันใหม่ที่บ้านเราดีกว่า เนี่ยพี่ๆดูข้างหลังบ้างค่ะ ข้างหลังเจ้าหมูน้อยๆตุยนุ้ยตุยนุ้ย อย่าไปทำอะไรพี่ตูบนะเขานอนของเขาดีๆนะน้องนางเป็นคนเก่งแล้วเราไม่ทำร้ายกันนะ <laughs> เออทักทายกันทักทายกันก็พอ เอ้ยเนาะ
บนสูง สูงสู
โอ้น้องนางน้องนางโตเป็นสาวแล้วเขาไม่เขาไม่จัดการพี่ตูบแล้วค่ะเขารักกันแล้วนะ
ง
เขาโตเป็นสาวเขารู้ภาษาแล้วค่ะ น่ารัก
น่ารักเลยน่ารัก
มาต่อจ้าโอ้น่ารัก น่ารักมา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  มัวแต่น่ารักฝนจะไล่ก่อนค่ะพี่ๆดูค่ะ
กรีดก่อนนะกรีดยังไงกรีดก่อน
ฟ้ามืดมากเลย
กรีดยังไง
รีดยังไง
อะไรกรีดยังไง
จำได้แต่น่ารักค่ะพ่อจ๋า
อะไรกรีดยังไงกรีด
หนูจำได้แต่น่ารักโอ้ กรี๊ดไม่กรี๊ดไม่รู้นะคะจะได้เป่าก่อนค่ะ ความน่ารักของเจ้าตุยนุ้ยนะคะ
อะไรกรีดก่อนน้องนางกรีดก่อนเลยไหนกรีดยังไง
ลืมแล้ว
กรีดยังไงกรีดก่อน
ลืมกรี๊ดแล้วพ่อจ๋า
กรีดยังไงกรีดก่อน กรีดก่อนกรีดก่อนกรีดยังไงกรีดยังไง
โอ้
เอ้า
น่ารักไว้เลย น่ารักแล้วเป่าไว้เลยไม่รู้กรี๊ดหรืออะไรนะคะ น่ารักแล้วเป่าไว้เลย
กรีดก่อนกรีดไหนกรีดยังไงกรีดยังไง ไม่เล่นไม่กินแล้วลูก
<laughs> เริ่มเตะห่างแล้วเริ่มเตะห่างแล้วป่ะป่ะป่ะ <laughs> เฮ้ยตุยนุ้ยนี่เนาะ น่ะน่ะต้นต้นหม่อนคุณยาย <laughs> เอ็นดูเจ้าตุยนุ้ย
ไอ้มือกอดกอดอากาศกอดเกินกึนกึนกึน
พอดีจะไป ร้านช้อปปิ้งก็ลืมว่า เอ่อ ร้านช้อปปิ้งอยู่ติดกับงานขาวดำนะคะแล้วคนก็เยอะของก็เยอะนะคะก็เลยว่าเดี๋ยวพาตาแป๋วไปวันหลังเนาะ
น่ารักก่อนน่ารักจริง
อุ้ยชุดขาด ตายแล้ว ทำไมชุดขาดออกมาแบบนี้ <laughs> ชุดขาดน้องนางตกใจน้องนางตกใจไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร โอ้ชุด เอ่อชุดเอ่อพ่อจ๋ามัดไม่แน่นนะคะก็เลยขาดออกเลยนะคะ น้องนางไม่ได้ตัวใหญ่ดอกลูกไม่เชื่อแบบนั้นนะ อ่าฮะ สาเหตุของชุดขาดนะคะเพราะว่าพ่อจ๋ามัดไม่ดีค่ะก็เลยทำให้ชุดขาดนะคะ อ่า โอ้ย เหยียบจานเจ้าแลมโบ้แตกอีก อ่าถอดชุดก่อนหรือว่าไปหาพ่อจ๋าก่อน กอดพ่อจ๋าก่อนล่ะคะ อ๋อถอดชุดก่อนเนาะว่าชุดขาดเนาะ อ่าเดี๋ยวถอดชุดก่อนค่ะพี่ๆจู่ๆชุดก็ขาดไม่รู้สาเหตุนะคะ เพราะพ่อจ๋ามัดไม่ดีเองเนาะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับน้องนางเลยนะคะ <laughs> โอ้ยตายแล้วมา เอ้ยหนอสะออนชุด เย็บใหม่จ้า <laughs> ไปไปไป อ๋อกลับมาถึงบ้านก็เป็นแมวเลยจ้า <laughs> โอ้ มียกขาให้พี่จ๋าดูด้วยเอ้ยตุยนุ้ยนี่เนาะตุยนุ้ยทำอะไร <laughs> เดี๋ยวนี้ยกอ่าสองขาไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าหนักตรงพุงนะคะ อ่าโอเคพอย่างพอย่างเมื่อยาง
ไหนไหนเต้นยังไงลืมหรือยัง
ลืมเต้นแล้วหรือยังเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวให้กิน
ได้โชว์พี่ๆอีกหรือเปล่า โอ้ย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  เอาแค่นี้พอค่ะเพราะว่าหิวแล้ว พ่อจ๋าหิวเหลือเกิน นอนเลยเวลาเรียนนี่คือเวลาพ่อจะให้เรียนนะคะ ดูค่ะดูตามองด้วยดูตามองค่ะ ดูตามองพ่อจ๋าขอกินนะคะ แต่ว่าเรียนไม่ไหวแล้ว ขอกินก่อนค่ะ โอ้ยดูค่ะพี่ๆดูความเด็กตาแป๋วโอ้ไม่ไหวลมพัดตึ้งเลย บอกจะเรียนทีไรลมมาแรงทุกทีเลยนะคะ อ๋อแต่เรื่องขอกินกล้วยนี่ไม่ยอมพ่อจ๋านะคะ ดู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  ดูค่ะดูค่ะดู ไปแล้วไปแล้วแบ่งพ่อจ๋าด้วยน้องนาง พ่อจ๋าหิวเหมือนกันลูก โอ้ยเนาะ <laughs> เอา เข้าที่พักกันก่อนค่ะเดี๋ยวจะดื่มน้ำเนาะ แต่อาบน้ำก่อนออกไปเดินแล้วนะคะประมาณสามนาทีที่แล้ว <laughs> ตอนนี้อยากเล่นอยากกินอีกค่ะ มีกล้วยอีกไหมคะหนูไม่เชื่อหรอกว่าหมดแล้วอ่ะ ในนั้นน่ะในนี้น่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีเปล่าพ่ออืมหิวแล้วนะ <laughs> โอ้ยหนูน้อยตาแป๋วๆนะคะพี่ๆออกไปเดินฝนก็โปรยมาอีกค่ะก็เลยต้อง รีบพาลูกกลับนะคะฟ้าก็มืดค่ะวันนี้ อ่ายังไง ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ตาแป๋วด้วยนะคะ ช้างน้อยสองสีค่ะพี่ๆ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ